จากไทยทีวีสีช่อง 5 เพชรน้ำผึ้ง เมืองนารายณ์ นางเอกผู้มากด้วยความสามารถขอฝากเอาไว้ครับนางเอกฟ้าปุ้ยเทพอมร พระเอกหนุ่มครับธงชัยลูกสุมน ทายาทลิเกเงินล้านสมศักดิ์ภักดีครับ น้ำเพชรภักดี นางเอกสาวครับน้องดีมสุชาสินี
มหา ลานี สีสวัสดิ์ สมมารยา ยอดหญิง ไม่เคยห้ามหา ยา หญิง ไม่ทำในสิ่งไม่สม ไม้สีจัน ตัวเจ้า เป็นห่วงลูกเราเหลือหลาย นึกถึง อดีตครั้งใด มันก็ ไม่คลายคืนคม ส่วนตัวพี่ มีแต่ให้ มีน้ำพระทัย เป็นคำสร้างความเจริญเดินตาม ไม่มี ใครข้ามคู่คม ใครเดือดร้อน พระต้องรับ ไม่มัวแต่ ประทับ บรรทม
เจริญสิริ อริยทรัพย์ ทุกคนย่อมทราบศักดิ์ศรี ด้วยฐานะ ขณะนี้ ต้องสร้างความดี สะสม
เจ้าตองนวลสุขนัก ไม่เคยผิดหลักเลวไหล รับใช้ ชายาผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใคร กล้า คม มีสุขนัก เรานี้ มาอยู่ณที่สถาน อยู่อย่างเกษม สำราญ มีสุขสันต์ สุขสม
จะขอปกป้อง
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ราชา
มอบรางวัล
ถึงตาย ข้าง ดาบคม
มอบให้กับเพชรน้ำผึ้งเมืองนารายณ์
เจริญสุขเถิดทุกท่าน ถวายบังคมเพคะพระพี่นาง
พรใดเลิศพรใดประเสริฐ จงเป็นของพวกเจ้าทุกคน รวมทั้งเจ้าด้วยน้องพี่ หงสุวรรณ
พระมารดาทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเจ้า
แม้มากันเป็นคู่เลยนะลูกนะ
นิดหน่อยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ ราชบุตรชเวมังยี ขอขึ้นเฝ้าพระเจ้าข้า
ชเวมังยี ไม้สีจันทร์ นั่นคือลูกของเจ้า
ใช่เพคะ
นี่จะมาทำไมไม่มีใบบอกมา
จริงด้วย
ที่ขายุโกโหโตก้าหมอนชั้น ขึ้นเฝ้าเสด็จแม่พะยะ
ชเวมังยี หลานป้า จะมาก็ไม่มีใบบอก มาแล้วก็ยังมานั่งก้มหน้าก้มตา ทำไมไม่เงยหน้าล่ะลูก
กระหม่อมฉันมี เรื่องจะมากราบทูลเสด็จป้า
เรื่องอันใด
ตอนนี้พินัยกรรมเปิดมาแล้ว เมื่อเสด็จพ่อสิ้นสวรรคต เปิดมาเป็นพินัยกรรมเป็นเก้าหม่อมชั้นขึ้นของราช แต่เสด็จพี่ชเวเดกอง ไม่เห็นสมควรระแย่งบัลลังก์สั่งให้ทันน้ำหาวุ่นกี้ สักหน้าเก้าหม่อมชั้นถล่มจักรวาลมหาพยา
ชเวมังยี
ลูกแม่ เสด็จพี่ ถ้าหากทำกันถึงขนาดนี้ชเวมังยีเป็นลูกของหม่อมฉัน เห็นทีหม่อมฉันจะยอมไม่ได้เสด็จพี่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้หม่อมฉันนะเพคะ
ฉันไม่ยอมนะพี่ค่ะ
ไม่ใช่แต่เจ้าเพียงผู้เดียวหรอกเฮ้ยตีจันพี่เองก็ไม่ยอมเหมือนกัน เด็กไม่เต้นกินน้ำนมกล้าทำได้ถึงเพียงนี้เห็นทีจะเอาไว้ไม่ได้แล้วกระมัง
ทรงโปรดก่อนพระมารดา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพี่น้องเราทั้งหมด โปรดก่อนอยากให้ฟังหูไว้หู เราก็ไม่รู้ว่าความที่น้องแจ้งมานั้นจะเป็นจริงหรือเท็จประการใด
แล้วยังกราบทูลว่าให้ชาวหงสาของเรา นำกองทัพไปขยี้เมืองได้เลยพี่ จิบเล็บต้องเจ็บถึงเนื้อแต่ว่าฉันไม่ยอม
ไม่ต้องกลัว
แก้แค้นนี่ด้วยพะยะ
เดี๋ยวป้าจะจัดการให้เอง เจ้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดมันถูกแล้วใช่ไหมหงสุวรรณ
ควรจะฟังความสองฝ่ายพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นแล้วก็ หงสุวรรณลูกแม่ ยกทัพไป ก็จะเวมังยี ไปจับตัวมาให้ได้ แล้วความนี้แม่ขอให้จับมาตัวเป็นๆเพราะแม่จะเป็นคนตัดสินความเรื่องนี้เอง
รับด้วยข้า
ส่งเสด็จพระเจ้าค่ะพระมารดา เจ้าจงอยู่ที่นี่เถิด
จะทำอะไรรู้อยู่ ถ้าจะขวางเรา ก็อย่าล่วง